นี่
เออคงกดอีกรอบหนึ่งเด้
ครับ ขอแล้วครับอาจารย์
ต้องขอนำ
เนาะ เกี่ยวกันกันไป เนาะความสุขของไผมัน อย่าว่าแต่งูแต่คนคือกันนั่นล่ะ แต่ก็สวยเลยครับอาจารย์
เออแล้วเราบ่ย้านคนเนาะ
ครับสวยเดี๋ยวจัก2 นาที คิดว่าเป็นงูสิงสันดอก
นี่เอิ้นงูเผาบ่ครับ
ครับงูเผาครับ แต่ว่าอยู่ทางนอกมันบ่ตัวใหญ่ปานนี้ครับ
แม่นอันนี้ถือว่าโตดี
ครับถือว่าตัวใหญ่นะงู
อันนี้มัน
อันที่อยู่นั่นน่ะแดงๆที่
เผานี่
คือจะออกสีชมพูนี่เนาะ
ตัวมันคืออะไร
โดนอะไรหรือเปล่าอาจารย์
อ๋อ เจ็บใช่ไหมน่ะ
ครับ เป็นแผล
ดูงูนะครับกำลังทำอะไรกันไม่รู้นะครับ
<chuckles> อ๋อมันเป็นแผลเหรอ
กำลังเข้าไล่เข้าเคียงกันอยู่เด้อ
ครับเป็นแผลครับอาจจะ ถือ นั่นเห็นว่า2 แผลเลย วันนี้ง่ายหรอกอาจารย์
เขาก็ยังมองบ่ออกว่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะ2 นาทีละ
นะครับ
ธรรมชาติสร้าง
ธรรมชาติสร้างสรรค์ กำลังรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นะตอนนี้ ก็ เขาไม่ได้เขินพวกเราเลยนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าในโลกนี้จะมีแค่เราสองตัวเขาบอกอย่างนั้น นะประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวให้มันครบ2 นาทีก่อนครับอาจารย์ ก็จะเต็มที่หน่อย
เบิดแฮงแล้ว
รู้สึกจะหมดแรงแล้ว
รู้สึกจะหมดแรงนะครับเอาโอเค
จะหมดแรงแล้วครับ
ไม่กวนแล้วครับไม่กวนแล้ว
โอเค